สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้มาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 11 เมษายนของทุกๆปีพศเกิดตั้งแต่อายุ 18 ขึ้นไป แล้วก็ของทุกๆท่านที่เกิดในวันศุกร์ของทุกๆเดือนเกิด แล้วก็ทุกๆปีพศด้วยเช่นกันนะคะ เรามาเริ่มทำนายกันนะคะ ดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ทำนาย 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภ เริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะ เดี๋ยวหยิบไพ่ฝั่งนี้เนาะ ไพ่บวกนะคะ 7ถ้วย อีกใบหนึ่ง โอ้ Wheel of Fortune ขึ้นไพ่นี้เป็นไพ่ ถ้าตามภาษาไพ่ทาโร่ก็จะเรียกว่ากงล้อมหาโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องการงาน มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ มีงานที่ดีทำ มีงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยก็ขอให้โชคดีนะคะ ทีนี้เป็นการเงินนะคะ ดูไพ่พร้อมกันเนาะ ไพ่ใบแรก The Chariot ไพ่บวกนะคะ แล้วก็เป็นไพ่บวกอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Knight of Pentacles นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นเงินแล้วก็เป็น อันนี้เป็นผู้ที่ควบคุมเกมอะไรแบบนี้นะคะ มีขาวดำนะ จะบอกว่าหน้าที่การงาน การเงิน การงานเนี่ยดี แต่การเงินเนี่ยให้ดูแลนะคะ หมายถึงว่าให้วางแผนการเงินดีๆ มีเรื่องของการดูแลลูกน้อง หรือแม้แต่เงินเข้าเงินออกนะคะ ทำบัญชีให้ดีๆนะคะ อาจารย์เชื่อว่าการเงินจะไม่ขาดถ้ามีการเหมือนหมุนเวียนเงิน หรือว่าวางแผนการเงินที่ดีนะ ไม่ลงทุนในพื้นที่เสี่ยงนะ ไพ่ขาวดำแบบนี้นะคะ ไม่ลงทุนในพื้นที่เสี่ยง เอาเงินไปลงทุนแบบ safe zone ดีกว่านะคะ ขอให้ทุกท่านมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยนะ ที่เรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Knight of Cups ไพ่สวยมากนะคะ โอ้ สวย2ใบเลย <laughs> เป็นไพ่อัศวินม้าขาวนะคะ ถือถ้วย และอันนี้ก็เป็นไพ่ของความสำเร็จ แน่นอนที่สุดคนวันศุกร์ในปีนี้มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่รักที่ดี แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับคนที่รักนะ ส่วนคนที่มีปัญหาในความรักอยู่แล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไปต่อกับเขา หรือเปลี่ยนคนใหม่ไปเลยนะ ไพ่ในเชิงเหมือนมีเรื่องราวอะนะคะ มีทั้งไปมีทั้งอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังในรักค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ สามไม้เท้าหันหลังนะคะ แม่ไม้เก้าเหรียญ คืออันนี้เป็นไพ่ของการถดถอยอยู่แล้วนะคะ รักษาสุขภาพตามอาการนะคะ แม่ไม้เก้าเหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงการดูแลสุขภาพหรือการบำรุงสุขภาพด้วยการใช้สารอาหารต่างๆนะคะ วิตามินเพิ่มนะคะ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตามอาการ ผู้ใดที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หาย ผู้ใดที่ยังไม่ป่วยก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ทีนี้ถึงเรื่องของโชคลาภลาภลอยอาจารย์ดูไพ่เนาะ เอามุมนี้มั่งดีกว่า Judgment ไพ่บวกนะ สองเหรียญหมุน ตามภาพเลยค่ะ มีทั้งคนที่จะโชคดีแล้วก็คนที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะถูกโชคลาภนะคะไพ่นี้จะมีเห็นสังเกตภาพข้างบนนะ มีนางฟ้าอยู่ข้างบนเนาะก็จะบอกว่า ขอครูบาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ให้ได้รวย เงินทองรวย โชคลาภได้เงินแสนเงินล้านเลยนะคะ ของคนวันศุกร์สีที่ดีนะคะ อันนี้เป็นสีประจำวันเกิดของคนวันศุกร์เลยนะคะ สีที่ดีคือสีเขียว สีฟ้า สีชมพูนะคะ สีที่ไม่ดีคือสีดำและสีม่วงเข้ม ไม่แนะนำให้ใช้กระเป๋าเงินสีดำและสีม่วงเข้มนะคะ เลขที่ดีคือ 659 นะคะ สุขภาพที่ควรระวังก็คือเรื่องของ อาหารที่ทานนะระวังเค็มระวังไตนะคะโรคผิวหนังเพราะเกิดจากความเครียดนะคะ อยากให้นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกๆวันนะคะ เสริมด้วยสมมุติว่าคนชอบ จิวเวลรี่นะคะหินหยกหินสีเขียว หรือควอตซ์สีชมพูดีกว่าเจ้าชะตาที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันที่ 11 เมษายนมีความสุขร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพใจสุขภาพกายแข็งแรง พบเจอสิ่งที่ดีเหตุที่ดีอย่าได้เจอสิ่งที่ไม่ดีและเหตุที่ไม่ดีด้วยเช่นกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยคนที่เกิดวันที่ 11 ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยขอให้มีความสุขสมหวังค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะฝากกดติดตาม กดหัวใจและกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ